กุกกุโรวาทสูตร เรื่อง ประพฤติเป็นสัตว์ก็ไปเกิดเป็นสัตว์ หลิทสวนะเป็นเมืองหนึ่งในแคว้นโกลิยะ คราวหนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์เสด็จไปประทับอยู่ใกล้เมืองนั้น มีนักบวชสองคนถือปฏิบัติพิสดาร คนหนึ่งชื่อ ปุณณะโกลิยบุตร เลียนแบบโคคือติดเขาติดหางกินหญ้าเหมือนโค อีกคนหนึ่งชื่อเสนิยะ เป็นนักบวชชีเปลือย เลียนแบบสุนัขคือคลาน เห่า กินข้าวบนพื้นดินเหมือนสุนัข วันหนึ่ง ทั้งสองคนไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ หลังจากทักทายปราศัยกันตามธรรมเนียมแล้ว เสนิยะก็ทำอาการวนเวียนไปเรื่อยเปื่อยอย่างสุนัข ส่วนปุณณะทูลถามพระพุทธองค์ว่า เสนิยะ ประพฤติวัดอย่างสุนัข ซึ่งทำได้ยากมาเป็นเวลานานแล้วอย่างนี้ ตายไปจะไปเกิดเป็นอะไร พระพุทธองค์ตรัสห้ามว่าอย่าถามเลย ปุณณะก็ทูลถามอยู่นั่นแหละถึงสามหน จึงตรัสว่า เธอคงไม่หยุดถามคำถามนี้แน่ เอาละ เราจะตอบ ทรงตอบคำถามนั้นว่า คนบำเพ็ญกุกกุรวัตรทำกิริยาอาการอย่างสุนัขไม่หยุดหย่อนนั้น ย่อมไปเกิดเป็นสุนัข ถ้าเขาคิดว่าจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาด้วยการบำเพ็ญอย่างนี้ ก็เป็นความเห็นผิด หนทางชีวิตหรือคติของคนเห็นผิดมีอยู่สองอย่างคือเกิดในนรก หรือไม่ก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เสนิยะ คนบำเพ็ญกุกกุรวัตรได้ฟัง ก็ร้องไห้น้ำตาอาบแก้ม แต่เขาทูลว่าที่ร้องไห้นั้นมิใช่เพราะพระดำรัสตอบอย่างนั้น และได้ทูลถามถึงความเป็นไปของคนบำเพ็ญวัดอย่างโคบ้าง ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงปฏิเสธที่จะตอบเหมือนกัน แต่เมื่อเสนิยะทูลถามครบสามครั้ง ก็ทรงตอบว่าเป็นดุจเดียวกัน ปุณณะได้ฟังก็ร้องไห้เหมือนกัน การร้องไห้ของเขาทั้งสองนั้น ปุณณะเป็นคนกราบทูลว่า ร้องไห้เพราะความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ ที่มีพระดำรัสให้พวกเขาเลิกบำเพ็ญวัดอย่างโคและสุนัขได้ เรื่องทรงอธิบายกรรมดำกรรมขาว วันนั้นพระพุทธองค์ทรงยกเรื่องกรรมอธิบายให้ปุณณะและเสนิยะฟัง โดยตรัสว่า กรรมสี่อย่างนี้ พระองค์ทรงรู้ด้วยปัญญาตรัสรู้ เมื่อรู้แล้วก็สอนผู้อื่นให้รู้ตาม กรรมสี่อย่างนั้นคือ 1. กรรมดำมีผลเป็นดำ 2. กรรมขาวมีผลเป็นขาว 3. กรรมทั้งดำและขาวปนกัน ให้ผลทั้งดำและขาว 4. กรรมไม่ดำไม่ขาว ให้ผลไม่ดำไม่ขาว ทรงอธิบายตามลำดับดังนี้ กรรมดำมีผลเป็นดำ คือ คนบางคนปรุงแต่งกรรมทางกาย ทางวาจาหรือทางใจ อันให้ทุกข์ เขาก็ย่อมอยู่ในโลกที่มีความทุกข์ สัมผัสอยู่กับทุกข์ ได้เวทนาอันประกอบด้วยทุกข์เพียงอย่างเดียว เหมือนสัตว์นรก กรรมขาวมีผลเป็นขาว คือ คนบางคนปรุงแต่งกรรมทางกาย ทางวาจาหรือทางใจที่ไม่มีทุกข์ เขาย่อมอยู่ในโลกที่ไม่มีความทุกข์ อยู่กับสัมผัสที่ไม่มีทุกข์ ได้เวทนาอันไม่มีทุกข์เพียงอย่างเดียว เหมือนเทพชั้นสุภกิณหา คือรูปพรหมชั้นที่9ใน16ชั้น กรรมทั้งดำและขาว ให้ผลทั้งดำและขาว คือ คนบางคนปรุงแต่งกรรมทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ ที่มีทุกข์บ้าง ไม่มีทุกข์บ้าง เขาก็อยู่ในโลกที่มีทุกข์บ้าง ไม่มีทุกข์บ้าง สัมผัสอยู่กับทุกข์บ้าง ไม่ทุกข์บ้าง ได้รับเวทนาทั้งที่มีทุกข์และไม่มีทุกข์คลุกเคล้ากันไป เหมือนมนุษย์ เหมือนเทพบางเหล่า เหมือนพวกวินิปาติกะบางเหล่า กรรมทั้งสามประเภทนี้มีพระดำรัสกำกับทุกข้อว่า ปุณณะ เพราะมีกรรมเช่นนี้ ความเกิดของสัตว์จึงมี สัตว์ทำกรรมใดไว้ ย่อมเกิดเพราะกรรมนั้น ผัสสะ เขาก็ต้องได้รับณที่เกิด เพราะฉะนั้น เราจึงกล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นมรดก กรรมไม่ดำไม่ขาว ให้ผลไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม หมายถึง 1. เจตนาเพื่อละกรรมขาวมีวิบากขาว 2. เจตนาเพื่อละกรรมดำและมีวิบากดำ 3. เจตนาเพื่อละทั้งกรรมดำกรรมขาว ซึ่งมีวิบากทั้งดำและขาว ประการที่สามนี้อรรถกถาอธิบายว่า ได้แก่ มัคคเจตนาคือเจตนาที่เป็นไปในอริยมรรค เป็นเจตนาที่ไม่ต้องการเกิดในภพใหม่อีกต่อไป คือไม่ต้องการทั้งกรรมดีและกรรมชั่วซึ่งเป็นเหตุให้ต้องเกิดอีก และคำว่า กรรมดำ หมายถึง อกุศลกรรมบท10กรรมขาวหมายถึงกุศลกรรมบท10คำว่าผลดำหมายถึงทำให้เกิดในอบาย ผลขาวหมายถึงทำให้เกิดในสวรรค์ เรื่องเสนิยะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ปุณณะโกลิยบุตร ฟังพระธรรมเทศนาเรื่องนี้แล้วเกิดความเลื่อมใส เข้าใจแจ่มแจ้ง ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ เป็นอุบาสกตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนั้น ส่วนเสนิยะ ชีเปลือยผู้ประพฤติตนอย่างสุนัข ได้ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ พร้อมกับทูลขอบรรพชาอุปสมบท เมื่อได้ทราบจากพระดำรัสรับสั่งว่า ผู้เคยอยู่ในลัทธิอื่นมาก่อนต้องอยู่ปริวาส4 เดือน เมื่อครบ4 เดือนแล้วภิกษุทั้งหลายเห็นว่าบวชได้ จึงจะได้บรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุ แต่เรื่องนี้ทรงรู้ว่าใครควรให้บวชหรือไม่เมื่อไร เสนิยะเต็มใจยิ่งที่จะอยู่ปริวาสตามสิกขาบท แม้จะนานกว่า4 เดือนเป็น4 ปีก็ยอม ในที่สุดเขาก็ได้บรรพชาอุปสมบทจากพระพุทธองค์ บวชแล้วปลีกตนอยู่ผู้เดียว มุ่งมั่นบำเพ็ญเพียรไม่นานก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ จบ กุกกุโรวาทสูตร กุกกุโรวาทสูตร เรื่อง ประพฤติเป็นสัตว์ก็ไปเกิดเป็นสัตว์ หลิทสวนะเป็นเมืองหนึ่งในแคว้นโกลิยะ คราวหนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์เสด็จไปประทับอยู่ใกล้เมืองนั้น มีนักบวช2 คนถือปฏิบัติพิสดาร คนหนึ่งชื่อ ปุณณะโกลิยบุตร เลียนแบบโคคือติดเขาติดหางกินหญ้าเหมือนโค อีกคนหนึ่งชื่อเสนิยะ เป็นนักบวชชีเปลือยเลียนแบบสุนัขคือคลานเห่ากินข้าวบนพื้นดินเหมือนสุนัข วันหนึ่ง ทั้งสองคนไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ หลังจากทักทายปราศัยกันตามธรรมเนียมแล้ว เสนิยะก็ทำอาการวนเวียนไปเรื่อยเปื่อยอย่างสุนัข ส่วนปุณณะทูลถามพระพุทธองค์ว่า เสนิยะ ประพฤติวัดอย่างสุนัข ซึ่งทำได้ยากมาเป็นเวลานานแล้วอย่างนี้ ตายไปจะไปเกิดเป็นอะไร พระพุทธองค์ตรัสห้ามว่าอย่าถามเลย ปุณณะก็ทูลถามอยู่นั่นแหละถึง3 หน จึงตรัสว่า เธอคงไม่หยุดถามคำถามนี้แน่ เอาละ เราจะตอบ ทรงตอบคำถามนั้นว่า คนบำเพ็ญกุกุรวัตรทำกิริยาอาการอย่างสุนัขไม่หยุดหย่อนนั้น ย่อมไปเกิดเป็นสุนัข ถ้าเขาคิดว่าจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาด้วยการบำเพ็ญอย่างนี้ ก็เป็นความเห็นผิด หนทางชีวิตหรือคติของคนเห็นผิดมีอยู่สองอย่างคือเกิดในนรก หรือไม่ก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เสนิยะ คนบำเพ็ญกุกุรวัตรได้ฟัง ก็ร้องไห้น้ำตาอาบแก้ม แต่เขาทูลว่าที่ร้องไห้นั้นมิใช่เพราะพระดำรัสตอบอย่างนั้น และได้ทูลถามถึงความเป็นไปของคนบำเพ็ญวัดอย่างโคบ้าง ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงปฏิเสธที่จะตอบเหมือนกัน แต่เมื่อเสนิยะทูลถามครบ3 ครั้ง ก็ทรงตอบว่าเป็นดุจเดียวกัน ปุณณะได้ฟังก็ร้องไห้เหมือนกัน การร้องไห้ของเขาทั้งสองนั้น ปุณณะเป็นคนกราบทูลว่า ร้องไห้เพราะความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ ที่มีพระดำรัสให้พวกเขาเลิกบำเพ็ญวัดอย่างโคและสุนัขได้ เรื่องทรงอธิบายกรรมดำกรรมขาว วันนั้นพระพุทธองค์ทรงยกเรื่องกรรมอธิบายให้ปุณณะและเสนิยะฟัง โดยตรัสว่า กรรมสี่อย่างนี้ พระองค์ทรงรู้ด้วยปัญญาตรัสรู้ เมื่อรู้แล้วก็สอนผู้อื่นให้รู้ตาม กรรมสี่อย่างนั้นคือ 1. กรรมดำมีผลเป็นดำ 2. กรรมขาวมีผลเป็นขาว 3. กรรมทั้งดำและขาวปนกัน ให้ผลทั้งดำและขาว 4. กรรมไม่ดำไม่ขาว ให้ผลไม่ดำไม่ขาว ทรงอธิบายตามลำดับดังนี้ กรรมดำมีผลเป็นดำ คือ คนบางคนปรุงแต่งกรรมทางกาย ทางวาจาหรือทางใจ อันให้ทุกข์ เขาก็ย่อมอยู่ในโลกที่มีความทุกข์ สัมผัสอยู่กับทุกข์ ได้เวทนาอันประกอบด้วยทุกข์เพียงอย่างเดียว เหมือนสัตว์นรก กรรมขาวมีผลเป็นขาว คือ คนบางคนปรุงแต่งกรรมทางกาย ทางวาจาหรือทางใจที่ไม่มีทุกข์ เขาย่อมอยู่ในโลกที่ไม่มีความทุกข์ อยู่กับสัมผัสที่ไม่มีทุกข์ ได้เวทนาอันไม่มีทุกข์เพียงอย่างเดียว เหมือนเทพชั้นสุภกิณหา คือรูปพรหมชั้นที่9ใน16ชั้น กรรมทั้งดำและขาว ให้ผลทั้งดำและขาว คือ คนบางคนปรุงแต่งกรรมทางกาย ทางวาจา หรือทางใจ ที่มีทุกข์บ้าง ไม่มีทุกข์บ้าง เขาก็อยู่ในโลกที่มีทุกข์บ้าง ไม่มีทุกข์บ้าง สัมผัสอยู่กับทุกข์บ้าง ไม่ทุกข์บ้าง ได้รับเวทนาทั้งที่มีทุกข์และไม่มีทุกข์คลุกเคล้ากันไป เหมือนมนุษย์ เหมือนเทพบางเหล่า เหมือนพวกวินิปาติกะบางเหล่า กรรมทั้งสามประเภทนี้มีพระดำรัสกำกับทุกข้อว่า ปุณณะ เพราะมีกรรมเช่นนี้ ความเกิดของสัตว์จึงมี สัตว์ทำกรรมใดไว้ ย่อมเกิดเพราะกรรมนั้น ผัสสะ เขาก็ต้องได้รับณที่เกิด เพราะฉะนั้น เราจึงกล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นมรดก กรรมไม่ดำไม่ขาว ให้ผลไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม หมายถึง 1. เจตนาเพื่อละกรรมขาวมีวิบากขาว 2. เจตนาเพื่อละกรรมดำและมีวิบากดำ 3. เจตนาเพื่อละทั้งกรรมดำกรรมขาว ซึ่งมีวิบากทั้งดำและขาว ประการที่สามนี้ อรรถกถาอธิบายว่า ได้แก่ มัคคเจตนา คือเจตนาที่เป็นไปในอริยมรรค เป็นเจตนาที่ไม่ต้องการเกิดในภพใหม่อีกต่อไป คือไม่ต้องการทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ซึ่งเป็นเหตุให้ต้องเกิดอีก และคำว่า กรรมดำ หมายถึง อกุศลกรรมบท10 กรรมขาว หมายถึง กุศลกรรมบท10 คำว่าผลดำ หมายถึง ทำให้เกิดในอบาย ผลขาว หมายถึง ทำให้เกิดในสวรรค์ เรื่องเสนิยะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ปุณณะโกลิยบุตร ฟังพระธรรมเทศนาเรื่องนี้แล้วเกิดความเลื่อมใส เข้าใจแจ่มแจ้ง ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ เป็นอุบาสกตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนั้น ส่วนเสนิยะ ชีเปลือยผู้ประพฤติตนอย่างสุนัข ได้ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ พร้อมกับทูลขอบรรพชาอุปสมบท เมื่อได้ทราบจากพระดำรัสรับสั่งว่า ผู้เคยอยู่ในลัทธิอื่นมาก่อนต้องอยู่ปริวาส4 เดือน เมื่อครบ4 เดือนแล้ว ภิกษุทั้งหลายเห็นว่าบวชได้ จึงจะได้บรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุ แต่เรื่องนี้ทรงรู้ว่าใครควรให้บวชหรือไม่เมื่อไร เสนิยะเต็มใจยิ่งที่จะอยู่ปริวาสตามสิกขาบท แม้จะนานกว่า4 เดือนเป็น4 ปีก็ยอม ในที่สุดเขาก็ได้บรรพชาอุปสมบทจากพระพุทธองค์ บวชแล้วปลีกตนอยู่ผู้เดียว มุ่งมั่นบำเพ็ญเพียรไม่นานก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ จบ กุกกุโรวาทสูตร